มันกำลังนอนนะครับ มันสะดุ้งตื่นนะ มันสะดุ้งตื่น มันสะดุ้งตื่น ไอ้ตัวนั้นก็นอนอยู่ ไอ้นี่ก็นอนอยู่นะครับ ตอนนี้ดึกแล้วนะครับ เที่ยงคืนแล้วครับ มันกำลังนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งหมากันนะครับผม What the fuck? เดี๋ยวนี้เราจะมากินหมูกระทะแกล้งหมานะครับผม มายั่วหมาว่าหมาจะอยากกินกับเราหรือเปล่า เนื้อสันนอก วางลงไป สามชั้นนะครับ กลิ่นเริ่มออกแล้ว จะมีอะไรตัวอะไรตอนนี้อยากกินบอกว่า ควันเริ่มขึ้นแล้วครับควันเริ่มขึ้นแล้ว อยากกินละซี่ อยากกินละซี่ มันมาดมตูด ดมตูดทำไมวะ มองทำไม มองทำไม มึงมองทำไม โอ้สีเริ่มสวย สีเริ่มสวย มันมานอนใกล้ๆ มันนอนรอกินแล้วเนี่ย ในกล้องเห็นบอกว่า ในกล้องจะเห็นบอก เลียเลียปาก เลียปาก มันเลียปากแล้ว เนี่ยอยากกินอะไรมึงอ่ะ มีเลียปาก มีเลียปากด้วย ไม่ให้ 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 ไม่ให้มึงกินหรอก ไม่ให้มึงกินหรอกหงา
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ฟุดฟิตฟุดฟิตเลียปากโอ้โหมานั่งบนตักเลยอ่ะ ให้นั่งบนตักรอกินเลย เลียปากกูด้วยเว้ย จุ่มน้ำจิ้ม อ่ะ <laughs> มองตาแล้วไม่ให้ กูไม่ให้มึงกิน มันกำลังเดือดปุ๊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 ดเลย ร้อน ร้อนร้อน เดี๋ยวไปกินแล้วก็เดี๋ยวแบ่งมันกินซะหน่อยสงสารมันวะ <laughs> มันมันนอนรอมันไม่ได้กิน นี่นะครับให้หมากินตับแล้วนะครับผม ก่อนจะเอาพวกเนื้อสัตว์หรือตับอะไรเงี้ยให้หมากินเนี่ย เราควรฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ โดยเฉพาะหมาพันธุ์เล็กนะครับเพราะว่า หมามันนิสัยเสียคือมันกินอะไรมันไม่ค่อยเคี้ยวนะครับ ก็เลยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้มันเพื่อแบบช่วยในการเคี้ยวมันได้นิดนึงช่วยมันได้ย่อยได้นิดนึงนะครับผม แล้วก็อันที่ให้หมากินนะครับคือไม่ควรเป็นของที่แบบปรุงรสเยอะนะครับเพราะว่าหมามันตัวเล็กกว่าคนไตมันก็อันเล็กกว่านะครับมันก็ถ้ามันกินของรสจัดๆเนี่ยไตมันจะทำงานหนักมากๆกินหมดแล้วหนวดเปิดเลย มันยังไม่พอนะจะดมหาอีกรอบนะ เงียบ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  อิ่มแล้วสบายใจ มันคาใจมันดมหาอีกรอบ อืมกินอิ่มแล้วก็ฉี่ปั๊บเลย